ทุกทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่ กับช่อง วันไนแอนโอทีเก้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาผมจะมาสอนเล่นนี่ครับ ในเกมนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ถ้าคุณ ให้คุณกดลงไปที่นี่ครับ อันนี้เลยแล้วก็ กดเสกตัวละครอันไหนมาก็ได้อันนี้ผมลงมอดมานะ เขาไม่ได้เอามา เพราะผมลงมอดมาเอง โอเค นี่ครับ นี่ถ้ากดตรงนี้ถ้ากดตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ และถ้ากดตรงนี้ก็คือนี่ นี่ เออเออแป๊บนะ ถ้ากดตรงนี้มันจะแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่ กดตรงปากดิ นี่เห็นไหมเออ เออตรงนี้ นี่ครับ นี่คือหัน เงยไม่ใช่หัน ผู้อยากผิด นี่ครับนี่นะอาปาก โอเคผมจะมาสอนเรื่องกันเลยครับ กดตรงนี้ก็คือ ให้บังคับตัวละครนะครับ ถ้าคุณอยากลงมัดแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาเดี๋ยวผมจะสอน นี่ครับ แป๊บนึง นี่ครับ ถ้าคุณไปที่ YouTube นะครับ ให้คุณไปที่ YouTube ดู นะครับ แล้วก็ แบบนะ ให้คุณไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า เอ่อ F N E F P R I S A N ใช่ I S M A แล้วก็ สาม ดี นะครับ ก็ดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดแล้ว อ่ะอย่างนี้ครับ แล้วก็มันจะมีนี่เห็นไหมให้เลือกเยอะเลยครับ นี่เห็นไหม <coughs> ถ้าคุณอยากได้ ถ้าคุณอยากได้ นี่ทุกคน ผมหาก่อน นะผมหาก่อนนะอันนี้ผมเจอแล้วถ้าคุณอยากได้นี่ เห็นไหมเออเออเออ จะข้ามไปทำไมอ่ะ นี่ถ้าคุณอยากได้ถ้าคุณอยากได้มันก็ไม่ได้เกเตอร์หรือ มอนตี้ใน F N A F Security Breach ใช่ไหมครับ กดตรงนี้แล้วก็กดนี้เขาจะมีลิงก์ให้อยู่ นี่ครับ อ่ะ กดดาวน์โหลดไป แกบล็อก ล็อกมันตีนะครับ แต่มันจริงๆมันชื่อว่ามันตีนะครับ ขอเวลาโหลดแป๊บนึงครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ กดนี้กด กดตรงนี้ แอปนี้ครับ กดไปกดดาวน์โหลดนะครับ ก็กด กดไปไม่ต้องกดค้างครับ แล้วก็กด ตรงนี้ อ่า ก็กดลบไปเพราะว่าเดี๋ยว memory ผมเต็ม อ่ะ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ เห็นไหม ก็ แบบนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กดค้าง กดตรงนี้รูปตันไก่นะครับ ก็กดไปตรงนี้ กด Android กด Data ก็เลื่อนลงไป นี่ครับ นี่กดตรงนี้เลย อ่ะ กดตรงนี้ กดไฟล์ กดตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ คราวนี้ก็มาดูโมเดลกันนะครับว่า มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจำสีไม่ได้ ว่า อืม หามันตี้ก่อนครับ อ๋อเนี่ยทุกคนนี่ เออโอ้ยจะรีบไปนะนี่มันจะสีอย่างนี้ครับ มันตี มันตีมันจะเป็นสีนี้ อ่ะ ถ้าคุณอยากได้สีใช่ไหมครับ นี่ให้คุณกดไปที่เกม ก็รอสักครู่นะครับ ได้ละ กดไปที่ new นะครับ กดตรงสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นี่ ก็ เสกมันตี้มา มันก็ไม่ได้เกเตอร์ นี่เห็นไหมทุกคนได้ละ เออเร็วดิเออ นี่ มอนตี้ มันก็ไม่ได้เกเตอร์ ถอดแว่นได้ไหม น่าเห็นไหมทุกคน ถอดแว่นได้ อ่ะ ถ้าตัวมันเป็นสีขาวใช่ไหม ให้คุณกดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงแบบนี้เลย กดไป ก็กดตรงสีขาวนะครับ <coughs> แล้วก็กดตรงนี้ กดไปที่ดาวน์โหลด นี่ เห็นไหม จะเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหม จะให้เลือกสีให้ นี่ นี่ เห็นไหม ให้คุณเลือกสีนะครับ จะได้แบบนี้เลย เออแบบนะทุกคน เรากดตรงนี้เหมือนเดิมเลย ขอเวลาสักครู่ใส่สีก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ถ้าคุณ ถ้าคุณมีปัญหาว่า เฮ้ย พี่ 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 พี่ผมขี้เกียจ เกียจลงสี สี สีอะ แล้วผมจะทำได้ไงอะ เพราะว่ามันเหนื่อยนะพี่ อ่ะ ก็คุณทำอย่างนี้ครับ อ่ะ ให้คุณกดไปที่สาม สามอันตรงนี้ครับ ก็กดเซฟนะครับ ก็ตั้งชื่อเลย ตั้งชื่อว่า M O N มอนตี้ ใช่ไหมทุกคน มันทอย อ่า ตั้งชื่ออันอื่นก็ได้ครับ แบบตั้งชื่อมั่วๆเนี่ยนะทุกคนก็กด save ไป กด save นะครับ นี่ นี่ แล้วก็ แล้วก็มันจะสามารถเลื่อนตัวละครได้ นี่ นี่ ผมเลื่อนนี่ได้เลย แขน ผมผมจะไปให้ดู save นะครับว่ามัน save มัน save save จริงหรือเปล่านะครับ อืมอย่างนี้เลย นี่ครับ อืม นี่มอนตี้ มอนคูบลิกิตเดี๋ยวผมมารีวิวตัวละครกัน ได้อาปากด้วย ตรงนี้อะไร อ๋อ อันนี้เราก็มองทะลุไปได้เลยครับว่ามันมี endoskeleton หรือเปล่า นี่ใช่ไหมมีโอ้ไปละ นี่ก็คือมอนตี้นะครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ในส่วนไหน ส่วนอีกเนี่ย อ๋อ ส่วน ส่วนน่ะ ส่วนอะไร ส่วนปากนี่ ปากของมอนตี้ เออตรงนี้ครับ
ปิดทำไมอ่ะ
อ่ะเลื่อนตามไม่ได้ แล้วก็ขยับตานะครับนี่นะ ขยับตา อ่ะ เดี๋ยวผมไปดู ดูเลยว่ามัน save จริงปะให้คุณกดไปที่สามมุนเหมือนเดิมครับ กดไปที่ home แล้วก็กด not save มาเพราะว่าผม save นี่เห็นไหม ผม save ไปละ นี่เห็นไหมแล้วก็ นี่ แล้วก็กดไปตรงรูปภาพกด Open นะครับ อืม ก็รอ เอ๊ะ ผมลืมใส่หาง โอ้โห ผมลืมใส่หางทุกคนแป๊บนะอ่ะตอนนี้ครับผมก็ใส่หางไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมลืมลืมใส่หางเอาใหม่กดกด save ใหม่ ผมกด save ใหม่กัน การ์ดก็ได้เออเออเออค้างค้างค้างโอเค มาแล้วครับ นี่ เดี๋ยวไปดูที่ว่ามัน จริงเปล่านะครับ นี่ครับ นี่กดไปที่รูปภาพเหมือนเดิม กด Open แล้วคุณห้ามลืมนะครับว่าลืมอะไรเปล่านะครับห้ามลืมนะครับผม นี่เห็นไหมมันจะใส่ให้เอง มันจะ save ให้เองนะครับ เออเออค้างเยอะ นี่ครับ นี่ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ